สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้อยู่บ้านช่างเอี่ยวครับ เนี่ย มาถมคลองครับ ถมสระ โอ้ เนี่ยสระนี้ขุดได้นานแล้วครับ มาถมครับ เสียเล็กก่อนเพื่อนเลยครับ โอ้ ไปแล้วครับ เนี่ย ผมพาไปดูสระครับทุกคน นี่ฮะสระใหญ่ครับทุกคน ว่าแต่งานเหมาใส่เยอะจน อันที่จริงงานเที่ยวมั้งนี่ น่าจะเป็นงานเที่ยว เนี่ยสระเก่าครับ โอ้ ถมสระครับ เนี่ย สระนี่แหละ ลูกนี้ครับ ผมครับ นี่ก็บริเวณครับ มาแล้วครับเสียแต้ม เนี่ยโอ้คันใหม่เลยครับทุกคน นี่ฮะ โอ้ สวยเลยครับคันนี้ฮีโร่คันนี้ เด็ดดวงเลยครับ พอแล้วมั้ง เครื่อง175ครับคันนี้ เนี่ยโอ้ ไปแล้วครับ ทะเบียนยังเป็นพระนครศรีอยุธยาอยู่เลยครับยังไม่โอนครับคันนี้ รอโอนนี่แกบอกว่าจะจัดเต็มเลยครับคันนี้จะแต่งแบบเต็มๆครับ จัดเต็มคันนี้ให้ดู นะฮะ ต้อมเอ๋ยครับมาแล้ว <coughs> สวยครับวันนี้ มาดูครับทุกคน ฟูโซ่ครับ โอเคนะครับ โอ้ จานออสนี่ใส่เยอะครับ โอ้พอแล้ว ไปได้หรือเปล่า สบายสบายครับ <coughs> อ๋อทำไมดำมันโยกล่ะ ดำมันแบบโยกโยกครับ นี่ฮะ ต้อมเอ๋ยไปแล้วครับ มาแล้วครับทอทง โอ้ ไม่เอารถไถมาดัน ฮะ อ๋อยางระเบิด อ๋อ <laughs> อ๋อยางไอตัวนั้นนะ ที่ปะนั่นนะ อ๋อไม่ใช่ไอที่ปะอันนั้นนี่ อ๋อยางระเบิดบอก สูตรใดวะ เทไหนนี่ โอ้เข้านี่เลยครับทอทงโอ้ บลัวเลย ใจหมดเลยครับตะกี้ ว่าแต่จะจมครับ ไปแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ <coughs> ทอดธง เนี่ย พ่วงอันนี้ออกไปตะกี้ครับ มีพ่วงอยู่พ่วงหนึ่งเขาเอาออกไปแล้ว เนี่ยทอธงมาแล้ว โอ้นี่ก็จะ ผมมาไล่ๆกันครับทุกคนปาดทีเดียวครับ นี่ฮะ ผมอัดกองมาก่อนครับ นี่ฮะ แกจะไม่เกตไปเลยครับแกจะไม่ถ่ายไปเลยแกว่าแกจะอัดมาปุ๊บ มาถึงนี่ปุ๊บแล้วก็ดันทีเดียวมันจะดันง่ายครับ นี่ฮะ ไปแล้วครับ อ่ะจะไปแล้วครับทุกคน เอาไปไหนไม่รอเลยเอา โอ้ ไปครับทุกคนก็จอดกินข้าวแล้วไปกับตาโอโอ้เหนื่อยเลยครับ วิ่งมาตะกี้โอ้ ไปครับทุกคนแล้วก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ